อีกซูเราะห์หนึ่งแล้วนะซูเราะห์อันนาซิอัตบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนาซิอาติฆรกันวันนาชิฏาตินัชฏา والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمر يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة الآية พี่น้องที่มีเกียรตินะ ซูเราะห์นี้ก็นะได้ชื่อว่าอัสซูเราะห์อันนาซิอัต นาซิอัต นะแปลว่าบรรดานะบรรดามาเลาอิกะฮ์ ที่ว่าชักวิญญาณของคนกาเฟร นะด้วยความหนักหน่วง พี่น้องที่มีเกียรติซูเราะห์อันนาซิอาต มีทั้งหมด สี่สิบหกอายะห์ด้วยกัน อ่าซูเราะห์นาซิอาต ada semua empat puluh enam ayat. และก็ในซูเราะห์นี้พี่น้องที่มีเกียรติ นะก็ได้ซูเราะห์มักกียะห์ นะส่วนมากนะอายะห์ในซูเราะห์นี้ได้ถูกประทานให้กับท่านนบีในขณะที่ท่านนบีก่อนที่ท่านนบีจะฮิจเราะห์ไปยังมักไปยังมะดีนะห์ นะก็เรียกว่า นะซูเราะห์มักกี คือเราก็รู้เลยพี่น้องที่มีเกียรติซูเราะห์มักกีนี่นะเนื้อหาของมันส่วนมาก นะจะเป็นเกี่ยวกับการเตาฮีดหลักศรัทธา นะจะบอก นะเกี่ยวกับ วันกิยามะฮ์นะการฟื้นคืนชีพ นะและก็การตอบแทนนะของอัลลอฮฺตะอาลาหลังจากที่เราฟื้นคืนชีพเลยแบบไหน นี่ก็คือหลัก นะ ส่วนมาก ในซูเราะห์ที่ได้ถูกประทานลงมาที่มักกะฮ์ และก็แกนหลักนะของอายัดนี้พี่น้องที่มีเกียรติ นะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงสภาพนะของวันกิยามะฮ์ นะสภาพฮาวฮาวที่จะเกิดขึ้นวันกิยามะฮ์ นะแบบไหนและก็การตอบแทน หลังจากที่ว่า นะวันกิยามะฮ์เกิดขึ้นแล้วนะคนอีมานอะไรคือการตอบแทนของมัน และก็คนที่ฝ่าฝืนกับอัลลอฮฺตะอาลาอะไรคือ นะการตอบแทนของมัน ซึ่งในซูเราะห์นี้พี่น้องที่มีเกียรตินะอัลลอฮฺตะอาลาได้เริ่มด้วยกับการสาบาน อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการสาบานด้วยกับบรรดาประเภทบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งห้าประเภท อ่าอัลลอฮฺตะอาลาทำการสาบานนะด้วยกับบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์ จะบอกว่าอะไรนั่นนะจะบอกว่านะความ นะความน่าสะพรึงกลัวที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ นะความเลวร้ายนะที่จะเกิดขึ้นวันกิยามะฮ์นะจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการสาบานด้วยกับบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์เหล่านี้ วันนาซิอาติวะรุกา วันนาชิตาตินัชตา ขอสาบาน นะด้วยกับบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ว่าจักชีวิตนะคนปฏิเสธหรือว่าคนกาเฟรนี่นะด้วยกับความก้าวร้าว อัลลอฮฺตะอาลาจะให้บรรดามาลาอิกะฮ์นี่เวลาจักชีวิตคนกาเฟร อ่ามันมีความหนักหน่วง วันนาชิตาตินัชตา นะและขอสาบานด้วยกับมาลาอิกะฮ์ที่ว่าจักชีวิตคนอีมานนี่ด้วยความเบา อ่าความเบา ในหะดีษของท่านนบีพี่น้องที่มีเกียรติไม่ใช่หะดีษของท่านนบีนะเป็นส่วนหนึ่งจากคำพูดของซอฮาบะห์ นะเวลามาลาอิกะฮ์นี่ทำการจักชีวิตคนกาเฟรนี่เสมือนกับการที่ว่าคนคนหนึ่งมันจัก นะก็เรียกว่าเหล็กที่ว่าแหลมออกจาก อ่าออกจากเนื้อที่ว่าเสียบเอาไว้เองนึง อ่าแบบนั้นเลยพี่น้องที่มีเกียรตินะ จากออกมานะ แต่ว่าสำหรับนะคนอีมานพี่น้องที่มีเกียรติอ่าอัลลอฮ์จะให้บรรดามาลาอิกะฮ์นี่จักชีวิตด้วยความเบา นะ demi segala malaikat nah yang hengek yang hengek nyawa orang kafir dengan keras dan demi mereka yang menghekkan nyawa-nyawa orang beriman nah dengan ringan nah dia ke bau-bau ah ไม่แรง วัสซาบิฮาติซับฮาและขอสาบานด้วยกับบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ว่ากำลังแหวกว่ายอยู่บนอากาศ อืม ฟัสซาบิกาติซับกาและนะบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ว่ารูดหน้า นะที่ว่าไปข้างหน้าด้วยความเร็ว อ่ามาลาอิกะฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ให้ อ่านะ อ่าเวลาจะไปข้างหน้าเราจะนะเวลาไปนี่คือไปด้วยความเร็ว นะความเร็ว ฟัลมุดับบิราติอัมรอนะและกับบรรดาบรรดานะมาลาอิกะฮ์ นะที่ทำการบริหารกิจการที่อัลลอฮ์ใช้ อ่าบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์นะอัลลอฮ์ตรัสให้นะหน้าที่ของมันนะในการบริหารการงานที่อัลลอฮ์ตรัสทรงใช้กับนะกับพวกมัน พี่น้องที่มีเกียรติเราจะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทำการสาบานกับบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งห้าคนทั้งห้าประเภทมาลาอิกะฮ์ที่เดียวนี่ นะจะบอกว่าอะไรนั่น จะบอกถึงวันกิยามะฮ์ ยามะตัรจุฟุรรอญิฟะห์ อ่าวันนั้นคือวันกิยามะฮ์นั่น วันที่ว่า นะการเป่าสังครั้งแรกน่าจะถูกเป่าน่าจงทั้งทำให้ทั้งหมดนี่สั่นสะเทือน ตัตบะอูฮารอดิฟะและจะติดตามโดยกับการเป่าสังครั้งที่สอง เราสามารถเข้าใจพี่น้องที่มีเกียรตินะวันกิยามะฮ์นี่นะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มาลาอิกาตอิสราฟีลทำการเป่าสองครั้งด้วยกัน อ่าจนกระทั่งนะพี่น้องที่มีเกียรติ นะท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่าการเป่าสังในวันอาคิเราะห์ มีสองครั้งนัฟกะตุลอูลาวะนัฟกะตุสซานียะห์ นัฟกะตุลอูลาก็เรียกว่านัฟกะตุลอูลาลิศอลิศอกี วะนัฟกะตุสซานียะห์ลิลบะซี ท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่าการเป่าสังครั้งแรกนี่เพื่อทำการทำลายล้าง ทำลายล้างทั้งหมด นะฝากฝ่าแผ่นดินทั้งหมดที่เราจะอ่านต่อไป นะที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกถึงสภาพในขณะที่ว่านะเกิดขึ้นวันกิยามะฮ์ อัลลอฮุอักบัร และก็การเป่าสังครั้งที่สองนั่นก็คือลิลบะซีเพื่อต้องการจะให้ฟื้นคืนชีพในวันอาคิเราะห์ในท้องมัชชัร นะสองครั้งด้วยกัน โดยนี้เองอัลลอฮ์ได้กล่าวว่ายะมะตะรจุฟุรรอญิฟะห์ในวันที่ว่า สัง นะได้เป่าครั้งแรกทำให้ทั้งหมดสั่นสะเทือนหมดเลย นะ ทั้งภูเขานะทั้งไรนะทั้งฟากฟ้าและก็ตัตบะอุฮัรรอ รอดิฟะห์และก็ติดตามด้วยกับการเป่าสังครั้งที่สองเพื่อต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นฟื้นคืนชีพ นะนะสอบสวน อ่าถูกสอบสวนในท้องมาชา เราจะเห็นได้ว่าพี่น้องที่มีเกียรติในอายัดนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้สาบานนะด้วยกับบรรดามาเลาอิกะฮ์ นะอัลลอฮฺตะอาลานี่เป็นพระเจ้าของเราและก็เป็นพระเจ้าของมัคลุกอตทั้งหมด อัลลอฮฺตะอาลาสามารถที่จะเอาสิ่งอะไรก็ได้ทำการสาบาน นะแต่ว่าสำหรับมนุษย์พี่น้องที่มีเกียรติไม่ได้ นะที่เราจะทำการสาบานกับสิ่งอื่นจะต้องสาบานด้วยกับน้ำชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้น นะ untuk Tuhan ni นะ Tuhan ni นะ dia ni นะ Tuhan sekalian alam นะ dia boleh nak sumpah atas benda apa tak apa. Nah seperti ayat ni Tuhan sumpah dengan malaikat tak apa. Tetapi untuk manusia ni dia kena sumpah dengan nama Tuhan saja. Nah tak boleh nak sumpah atas nama lain. Hmm. พี่น้องที่มีเกียรติบรรดามาเลาอิกะฮ์ อ่าบรรดามาเลาอิกะฮ์มาเลาอิกะฮ์ก็เป็นมัคลูกของอัลลอฮฺตะอาลาเช่นเดียวกัน อ่าเป็นมัคลูกหนึ่งจากนะจากมัคลูกของอัลลอฮฺตะอาลา นะที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างมาเลาอิกะฮ์ด้วยกับนูรนะด้วยกับรัศมี อ่า นะดังที่ว่าในหะดีษหนึ่งท่านนบีได้กล่าว นะคูลิกอติลมาลาอิกะตุบินูริน นะบรรดามาเลาอิกะฮ์ทั้งหมดถูกสร้างนะด้วยกับนูร นะวะคุลิกันวะคุลิกันจินานมินมาริจิมินนาร์และบรรดาบรรดาจิน นะถูกสร้างด้วยกับไฟ วะคุลิกะอาดัม นะบิมาวุซิฟะละกุมนะท่านนบีว่าเลกะโลนบีอาดัมนี่ นะคนคนแรกที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างนะถูกสร้างขึ้นมาด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกลักษณะให้กับท่านในอัลกุรอาน นั่นก็คือสร้างด้วยกับอะไรนะด้วยกับดิน นะกอละกัลอินซานะมินซอลซอลิกัลฟะคอตอันฟะนะกอละกัลอินซาน อ่ามินซอลซอลินกัลฟะคอตอ่าอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างมนุษย์มานี่ด้วยกับอะไร นะด้วยกับดินที่ว่าแข็ง นะที่ว่าถูกเผา นะเวลาดีดนี่ดังปอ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 ง อ่า แต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างนะมักลุกหนึ่งที่ว่ามาลาอิกะฮ์ด้วยกับนูร อ่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาลาอิกะฮ์นี่ไม่มีนัฟซู อ่าไม่มีนัฟซูโดยในเองมันสามารถที่จะทำการตออัตตลอดชีวิต อ่าบางบางมาลาอิกะฮ์นี่พี่น้องที่มีเกียรติอิบาดัตตลอดสุญูดตลอด นะยืนตลอดนะรอกอนะตลอด นะลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุม วะยัฟอะลูนะมายุมะรุนนะนี่คือสิฟัตของซอฮาบะห์สิฟัตของมาลาอิกะฮ์มาลาอิกะฮ์ไม่เคยทรยศกับอัลลอฮฺตะอาลาสิ่งไหนที่อัลลอฮฺใช้ปฏิบัติหมด วะยัฟอะลูน อ่าและก็พวกเขาจะทำในสิ่งที่ถูกใจ อ่านี่สิฟัตสิฟัตมาลาอิกะฮ์นะมาลาอิกะฮ์tidak derhaka kepada Allah Taala dan dia akan buat tiap-tiap benda disuruh. นะแต่ว่ามนุษย์เลกะจินนี่พี่น้องที่มีเกียรติมีทั้งกาเฟร เลกะมีทั้งที่เป็นอีมาน อ่า นะส่วนจินพี่น้องที่มีเกียรตินะถูกสร้างนะมาจากไฟ อ่าดังแต่ว่าอะไรอิบลิสมันกล่าวนะนะกอลักตานีมินนาริวะกอลักตะฮุมินตีน อ่าอัลลอฮฺตะอาลาให้มันสุญูดกับนบีนบีอาดัมแต่ว่าด้วยความทะนงของมันนี่มันว่าคือ นะอัลลอฮฺตะอาลาสร้างฉันมาจากไฟ นะแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาสร้างโตอาดัมนี่มาจากดินนะไม่เหมาะสมที่จะไฟ นะจะทำการสุญูดให้กับ นะให้กับอาดัมที่สร้างโดยกับดินนะด้วยความทะนงของมัน อัลลอฮุอักบัร นะดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติ นะอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการสาบานนะด้วยกับ นะบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์นะทั้งห้าประเภทนี้ อะไรพี่น้องที่มีเกียรติหน้าที่ของบรรดามาลาอิกะฮ์ นะหน้าที่นะของบรรดามาลาอิกะฮ์นะดังที่อัลลอฮฺตรัสว่านะฟัลมุดับบิรอติอัมรอนะและนะบรรดาบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ว่าเขาบริหาร นะ นะด้วยกับคำสั่งที่อัลลอฮฺทรงใช้พวกเขา อ่ามาลาอิกัตนี่พี่น้องที่มีเกียรตินะเป็นทหารของอัลลอฮฺตะอาลา นะ นะบางบางมาลาอิกัตพี่น้องที่มีเกียรติภารกิจนะมันมีความหลากหลาย นะแต่มาลาอิกัตญิบรีลก็ นะเป็นเหมือนกับทูต นะในการส่งสารให้กับนะบรรดาบรรดานบี นะถ้าหากว่ามาลาอิกัต นะอิสราเอลก็ทำหน้าที่ชักชีวิตคน อ่าชักชีวิตนะนี่วันนาซิอาติกอรกอวันนาชิตอตินัชตอ นะ kalau malaikat Israel ni นะ kerja ya tugas dia นะ cabut nyawa. Hmm cabut nyawa. นะแต่ว่าอิสราฟีลนะทำหน้าที่นี่แหละนะเป่าสัง อ่าเป่าสังนะที่เราจะอธิบายทีๆของมัน อืม นะคือจะบอกว่าพี่น้องที่มีเกียรตินะมาลาอิกัตนี่อัลลอฮฺได้ให้หน้าที่ในการที่มันบริหารจัดการ นะบางบางมาลาอิกัตก็ทำหน้าที่อัลลอฮ์ให้มอบหมายกับมันเกี่ยวกับเรื่องให้ริสกี นะแจกจ่ายริสกีนะมากับมาลาอิกัตมีกาอิน แล้วก็มีอีกมาลาอิกัตตนหนึ่งที่อัลลอฮฺบอกในกุรอานพี่น้องที่มีเกียรตินะโจตังอุลามะว่ามาลาอิกัตนี่นี่ รูปร่างของมันใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่กว่ามาลาอิกัต นะญิบรีลเลยนะบางบางอุลามะว่า นั่นก็คือมาลาอิกัตที่ว่าแบกบัลลังก์อารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยะฮมิลุอัรชร็อบบิกะฟาวกะฮุมยะมะอิซินซะมานียะห์ นะ มีมาลาอิกัตมาลาอิกัตประมาณแปดองค์หรือแปดคนด้วยกันทำหน้าที่ในการแบกบัลลังก์ของพระเจ้าของท่านมุฮัมมัด นะซึ่งมาลาอิกัตนี่มีอยู่แปดนะแปดท่านด้วยกัน นะในบางบางตัฟซีรเป็นตรงนี้พิเกตได้บอกว่ามาลาอิกัตเดชที่ทำการแบกแบกอารัชของอัลลอฮ์นี่แปดองค์นี่ ความใหญ่ของมันนี่ญิบรีลเอียดมาเลย อืม นะความใหญ่ของญิบรีลพี่น้องที่มีเกียรตินะเท้าของญิบรีลนี่อยู่ชั้นใต้ชั้นที่เจ็ดของดิน และก็หัวอยู่ชั้นบนสุดชั้นที่เจ็ดของฟ้า เมื่อไปเทียบกับมาลาอิกัตนี่ฮัมลุลอารัชมาลาอิกัตที่แปดท่านที่ทำการแบกอารัชของอัลลอฮ์นี่ นะบางบางรายงานแต่เป็นหะดีษตัวเอฟนะกันอุสฟูดอามามันญะบันเสมือนกับนกกระจอกอยู่หน้าภูเขา นะเสมือนกับนกกระจอกแต่อยู่หน้าขวนที่ว่าไงอยู่หน้าขวนน้ำเค็มนะ นกกระจอกก็คือ นะมาลาอิกัตญิบรีลนะและก็ขวนน้ำเค็มนั่นก็คือมาลาอิกัตฮัมลุลอาร์ช อันนี้จะบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลามีความสามารถนะมักลูกของอัลลอฮฺตะอาลานั่นก็คือมาลาอิกัตที่ทำหน้าที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮฺ นะมีเจ็ดท่านด้วยกัน อ่าแล้วก็บรรดามาลาอิกัตพี่น้องที่มีเกียรตินะบรรดามาลาอิกัตนี่นะจำนวนของมันไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮฺตะอาลา นะลายะละมุจุนูดร็อบบิกะอิลลาฮูไม่มีใครสามารถที่จะรู้กองทัพของของพระเจ้าของท่านนั่นก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์อิลลาฮูนอกจากอัลลอฮฺตะอาลา ความมากของมัน ครั้งหนึ่งพี่น้องที่มีเกียรติ นะในขณะที่ท่านนบี นะขึ้นอิสราอ์มิอราจนะพร้อมกับมาลาอิกะฮ์ญิบรีลเมื่อไปถึงชั้นฟ้าที่เจ็ดท่านนบีก็เห็นบัยตุลมะมูร นะสถานที่ที่ว่ามาลาอิกะฮ์กำลังตะวัฟอยู่ท่านนบีก็ไม่รู้จัก ท่านนบีก็ถามว่าอะไรนี่โอ้ญิบรีล ญิบรีลตอบว่าฮาซาฮาซัลบัยตุลมะมูร ยะดคุลุฟีฮิซับอูนะอัลฟิมะละกิน นี่ก็คือบัยตุลมะมูร ซึ่งมาลาอิกะฮ์จะเข้าทุกๆวันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่นคน เจ็ดหมื่นคนเข้าไปเมื่อเข้าไปแล้ว นะลายาอูดูจะไม่ลบมาเลย โยแบบนั้นทุกๆวันพี่น้องที่มีเกตเข้าไปเจ็ดหมื่นคนเลยก็ไม่ไม่ลบออกมาเลยไปทำอิบาดะห์ นั่นนี่จะบอกว่าจำนวนของมาลาอิกะฮ์นี่อัลลอฮุอักบัรลาตุฮซีวะลาตุดัดไม่สามารถจะคำนวณได้นอกจากอัลลอฮ์ตะอาลา โดยนี้เองอัลลอฮ์ตะอาลาทำการสาบานด้วยกับเจ็ดประเภทมาลาอิกะฮ์ บ่งบอกว่า วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและก็ความเลวร้ายนะที่มันจะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์วันอาคิเราะห์